What the?
ภารกิจต่อไปนะครับ CJ ก็มาที่บ้านวิกสโมนะครับแต่ว่าก็เคาะประตูก็ไม่ได้มีใครตอบรับนะครับแล้วก็พวกสวีทไม่ใช่พวกสวีทดิแล้วก็สวีทกับบิ๊กสโมก็โผล่ออกมาจากด้านหลังนะครับหรือว่าด้านข้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่แล้วก็สวีทก็บอกกับ CJ ว่ามื้อนี้เฮาสิไปโรงพักกันเด้อเปล่าไปหิหยังละบัดนี้เอ้าเดี๋ยวอ้ายสิบอกดอกนะพาไปโลดไปโรงพักนำกันนี่แหละอ้ายบ่พาเจ้าไปติดคุกดอก แล้วให้เราขับรถไปที่โรงพักเลยนะครับก็ระหว่างทาง CJ ก็ถามว่าไปหาไผกันแน่นี่อันอยู่โรงพักนะแล้วสวิตก็ตอบว่าไปหาบัก OG หรอกมันไผนะ OG หรอกเดี๋ยวหูดอกนะเดี๋ยวบาดฮอดแล้วจังสิบอกดอกแล้วก็ขับรถมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ CJ ก็ยังสงสัยว่าบักไดคือ OG หลอกวันแล้วก็จากนั้น OG ล็อกก็โผล่ออกมาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยืดเส้นยืดสายนะแล้วก็ CJ ก็ตกใจตะลึงเลยทีเดียวนะบักอันนี้บอก OG หรอกนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ่ได้เจอกันมาตั้งโดนเลยเด้อเพื่อนอันนี้คือ OG ก็เป็นเพื่อนเก่าของ CJ นั่นเองนะครับแล้วก็ OG ก็แรปให้ CJ ฟังเลยทีเดียวนะครับโอ้โหเพลงของเจ้านะมันมวนแท้แม่นแล้วเพลงของอ้ายนะมันมวนแท้เด้แล้วก็ OG นะครับก็มีเรื่องที่อยากจะสะสางหน่อยอยู่นะครับเพราะว่ามีเพื่อนเก่าคนนึงนะครับที่ทำให้ OG นั้นติดคุกนะครับแล้วก็ให้ CJ พาไปนะแล้วจากนั้นให้เราขับรถไปที่บ้านเพื่อนเก่าของ OG เลยนะครับที่ทำให้ OG ติดคุกนะก็จะเป็นตรงนี้แหละนะครับแล้วก็ให้เราขึ้นไปก่อนเลยนะแล้วก็ให้เรามาที่จุดสีแดงเลยนะครับแล้ว CJ ก็กดกริ่งนะครับแต่ว่าไม่มีใครตอบรับนะครับแล้วก็ OG ก็พูดขึ้นมาเลยนะครับบอกว่าออกมาไม่ออกมาคอยสิจัดการเจ้านี่นะแล้วก็ CJ ก็งงเลยทีเดียวนะครับว่าจะทำไปทำแบบนี้ไปทำไมมันก็รู้ตัวนะสิแล้วจากนั้นก็มีเสียงออกมาข้างหลังว่าตามคอยมาแม่คอยอยู่ข้างหลังพี่นะแต่ว่าตอนนี้นะเจ้าซ้ายไปแล้วคอยขับหนีไปแล้วเด้อบ๊ายบายแล้วจากนั้นให้เราขึ้นรถกับ OG ไปจัดการหมอนี่นะครับซึ่งหมอนี่ก็มีชื่อว่าเฟรดดี้นั่นเองนะครับแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องขับรถไปนะครับเพราะว่า CJ มีพลังพิเศษแล้วก็ระเบิดแบบนี้เลยนะครับผมนี่ก็เฟรดดี้ก็ตุยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปลงไปคุยกับรากมะม่วงนะแล้ว CJ นะครับก็ถาม OG ว่าเสียจังไดกับหมอเนี่ยคอยว่าคอยปล่อยไว้มันไหวคือนี่ละเฮาไปหางานเฮ็ดดีกว่าเพราะว่าเฮาน่ะสาสางน้ำมันแล้วเลยล่ะแล้วก็ผมก็สงสัยนะครับค่าเฟรดดี้อยู่ที่ใกล้ๆบ้านของเฟรดดี้แต่ว่ามาโผล่ที่สนามบาสเฉยเลยนะครับแล้วก็ให้เรามาส่ง OG ที่ร้านเบอร์เกอร์ตรงนี้เลยนะครับพอมาส่งถึงแล้วนะครับ OG ก็จะขอบคุณเรานะครับแล้วก็จากไปด้วยดีนะครับก็เข้าไปในร้านนะไม่ได้จากไปไหนนะครับ ภารกิจต่อไปนะครับ CJ ก็รีบวิ่งมาหาบิ๊กสโมนะครับแล้วก็เจอพวกเทนพินีแล้วก็บู้ใส่นิดนึงนะครับ CJ ก็ไม่ได้ตกใจอะไรนะครับก็แบบว่าบ้าเอ้ยแค่นั้นเองนะครับแล้วก็บิ๊กสโมก็ออกมานะครับแล้วก็หัวร้อนใส่พวกนั้นด้วยนะครับแต่ว่า CJ ก็สงสัยด้วยนะครับว่าพวกนี้มาทำอะไรที่บ้านนะครับบิ๊กสโมก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกแค่เจรจากันแค่นั้นเองนะครับแล้วบิ๊กสโมก็มีนัดเจรจากับใครสักคนนะครับก็อยากให้ CJ พาไปหน่อยนะเพราะว่าบิ๊กสโมขี้เกียจขับรถนะ แล้วก็ให้เราขับรถมาตรงนี้นะครับมาที่จุดสีแดงตรงนี้นะครับแล้วก็บิ๊กสโมกนะครับก็บอกให้ CJ นั้นขับรถช้าๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้คนที่เจรจานั้นตกใจนะครับแล้วก็พอมาถึงแล้วนะครับบิ๊กสโมกก็เจรจากับพวกนี้เลยนะครับพวก2คนนี่แหละนะครับแต่ว่าการเจรจานั้นก็ไม่เป็นผลนะครับพวกนี้ก็เลยด่าแม่ของบิ๊กสโมกเลยทีเดียวนะครับบิ๊กสโมกก็ไม่พอใจนะครับผมแล้วก็บิ๊กสโมกนั้นก็จะเอาไม้เบสบอลย่องไปตีข้างหลังไอ้หมอนี่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็เตะซ้ำไปนะครับแต่ว่ายังเหลืออีกคนนึงนะครับที่ต้องจัดการนะแล้วจากนั้นหมอนี่ก็จะวิ่งไปหาพวกนะครับที่จะมาจัดการพวก CJ นะครับแล้วก็ CJ กับ Big Smoke ต้องวิ่งตามเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า Big Smoke เหนื่อยก่อนนะครับก็เลยให้ CJ ตามคนเดียวนะแล้วจากนั้นให้เราวิ่งตามไปจัดการในหมอนี่เลยนะครับจะจัดการด้วยวิธีไหนก็ได้นะครับจะใช้ RPG ก็ได้นะแต่ก็ต้องระวังตำรวจด้วยนะครับเพราะว่า CJ ลืมใช้พลังวิเศษนะครับแล้วก็ให้เรายิงรัว RPG จัดการเลยนะครับแล้วก็พอจัดการได้แล้วภารกิจก็จะสำเร็จไปเลยนะครับผม ภารกิจต่อไปนะครับก็เป็นภารกิจในตำนานเลยทีเดียวนะครับพวกเทมเพนีก็มุดออกมาจากโรงรถของบิ๊กสโมกนะครับแล้วก็บอกกับ CJ นะครับว่าอย่าไปฆ่าตำรวจอีกแล้วไม่งั้นฉันจะจัดการกับนายนะเพราะว่าฉันน่ะดูนายอยู่ตลอดเวลานะ CJ แล้วก็ CJ ก็กระทืบเท้าใส่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็บิ๊กสโมกก็มาคุยกับ CJ นะครับว่าบ้าจริงพวกนั้นน่ะมันไม่ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ CJ ก็บอกว่าพวกนั้นคุยอะไรกับนายอีกแล้วหรอก็ไม่มีอะไรหรอก CJ ก็แค่มาคุยกันเล่นๆนะ CJ ตอนนี้ฉันมีอะไรอยากจะไปสะสางที่สถานีรถไฟหน่อยๆพาฉันไปหน่อยนะ CJ ให้นายขับรถนะเพราะว่าฉันขี้เกียจขับรถนะแล้วก็ให้เราขับรถมาที่สถานีรถไฟตรงนี้นะครับผมแล้วก็ CJ กับ Big Smoke นะครับก็เตรียมพร้อมที่จะไปจัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าพวกนี้ดันรู้ตัวก่อนนะครับก็เลยโดดขึ้นรถไฟแล้วก็รถไฟก็ขับออกไปเลยทีเดียวแล้วก็พวก CJ กับ Big Smoke ก็ต้องวิ่งตามไปด้วยนะครับผมแต่ว่าครั้งนี้ CJ ขอจัดการเองเลยละกันนะครับเพราะว่า Big Smoke นี่มันยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ CJ ก็เปิดพลังวิเศษใส่ jetpack ออกมาเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ขี่ jetpack ตามพวกนี้ไปนะครับแล้วก็ลงมาจัดการพวกนี้นะครับด้วย CJ จะใช้พลังวิเศษอีกแล้วนะครับก็คือต่อยหนักนั่นเองนะครับพวกนี้ก็ตายในหมัดเดียวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พอจัดการหมดแล้วให้เราไปหา Big Smoke นะครับเพื่อที่จะไปส่ง Big Smoke ถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับผมก็ Big Smoke ก็ไม่อยากขับรถนะครับเพราะว่าอยากให้ CJ ขับรถให้เพราะว่า Big Smoke ขี้เกียจนั่นเองนะครับแล้วก็ให้เราขับรถมาส่ง Big Smoke ถึงบ้านเลยนะครับผมแล้วก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าอ้าวตอนนี้จุดสีแดงหายไปไหนโอเคมันเจอแล้วนะครับผมแล้วก็ Big Smoke ก็จะขอบคุณ CJ นะครับที่ไปจัดการให้นะเพราะว่า Big Smoke ไม่จำเป็นต้องนั่งรถกับ CJ แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปนั่งเล็งให้เมื่อยนะ
Okay, try not to hurt me.
ภารกิจต่อไปนะครับ CJ ก็มาหาบิ๊กสโมกเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าส่งไปยังไงก็หาไม่เจอนะครับแล้วก็ CJ ก็มาเคาะประตูนะครับเปิดนะครับมีไผอยู่อยู่บ่ครับบิ๊กสโมกอยู่อยู่บ่แล้วก็บิ๊กสโมกก็โผล่ออกมาจากหลังรถนั่นเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เรียก CJ ไปหานะอยากไปเจรจาธุรกิจอยู่ downtown พาอ้ายไปแนเดอร์ CJ และเราขับรถมาที่ย่าน downtown เลยนะครับบิ๊กสโมกนะครับก็จะให้ CJ ทาอยู่ข้างนอกเด้อทาจีบสาวอยู่นี่แหละเดี๋ยวอ้ายไปเจรจาธุรกิจก่อนเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายก็ออกมาแล้วโอเคอ้ายเดี๋ยวคอยหาผู้สาวทาอ้ายก่อนก็ได้ครับโอเคโอเคขอให้ได้เด้อบักหำเดี๋ยวอ้ายไปเจรจาธุรกิจก่อนโอเคครับอ้ายระวังโตในเด้อระหว่างนั้นนะครับ CJ ก็จะจีบสาวเลยทีเดียวนะครับแต่จีบไม่ทันไรนะครับก็เกิดเรื่องขึ้นมาซะงั้นเชียวนะครับ CJ ก็ต้องรีบเข้าไปเลยทีเดียวนะครับ พอ CJ เข้ามาแล้วก็นัวกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า CJ ก็ไม่กลัวกระสุนนะครับก็เข้าไปบวกเลยทีเดียวครับเขามาไหมมาเขามาไปหาวแล้วเขามานี่อย่าเก่งแต่ปืนนี่ข่อยมีมัดข่อยก็จัดการผู้เจ้าได้นี่เหยียบเลยทีเดียวนะครับโอ้โหก็โหดมากเลยนะครับ CJ แต่ว่า CJ มีพลังวิเศษนะครับก็ทำอะไรก็ได้นะครับก็จัดการให้พวกข้างในให้หมดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยตามบิ๊กสโมกออกไปเลยนะครับแล้วจากนั้นให้เรามาจัดการพวกข้างนอกด้วยนะครับผมแต่ว่า CJ นี่เขามาเลยเขามาเขามาไม่อย่าเก่งแต่ปืนมาสกน้ำข่อยนี่เขาปิวเลยทีเดียวเลยนะครับนี่มาข่อยเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกผู้ที่เก่งกับไซตามะผู้ที่นี่เขามาไม่อย่าเก่งแต่ปืนยิงข่อยบ่เข้าดอกนี่ต่อยไปเลยนะครับทีเดียวครับนี่แล้วก็พอจัดการหมดแล้วนะครับบิ๊กสโมกก็จะขับรถให้ CJ ขี่บ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้สโมกขยันขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็บิ๊กสโมกก็จะบอกให้ CJ เป็นคนยิงปืนแทนบิ๊กสโมกนะครับเดี๋ยวบิ๊กสโมกจะขี่รถให้เองนะเพราะว่าบิ๊กสโมกขยันขึ้นมาแล้วแล้วจากนั้นให้เรายิงจัดการศัตรูนะครับผมแต่ว่า CJ ขอเปลี่ยนปืนก่อนละกันนะครับนี่ CJ ก็มีปืนล่องหนด้วยนะครับแล้วก็ CJ ก็จะใช้พลังวิเศษด้วยนะครับนี่ตอนนี้ CJ กำลังถือปืนล่องหนด้วยนะครับนี่ CJ ก็ยิงอย่างเท่นะครับไม่มีปืนนะแต่ว่าปืนดันยิงออกมาได้เฉยเลยนะครับยิงออกมาเป็นกระสุนนะแต่ก็การใช้พลังวิเศษก็ใช้ได้แค่บางสถานการณ์นะครับถ้าใช้ทุกสถานการณ์นี่คือมันอาจจะเกิดบั๊กก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับถ้าจะใช้พลังวิเศษนะก็ภารกิจนี้ก็แค่ประคองอย่าให้รถพังแค่นั้นนะครับก็พลังวิเศษก็ยังไม่ช่วยอะไรนะครับถ้าแบบว่าโดนยิงรถนะแล้วจากนี้เราก็จะเจอฉากเท่ๆแล้วนี่ก็ปืนก็โผล่มาแล้วนะครับหลังจากที่มันล่องหนตั้งนานนะครับนี่ก็จะมีรถคันเบลเลอร์โผล่ออกมาเลยทีเดียวนะครับก็หลบได้ทันนะครับบิ๊กสโมกแล้วก็ขับรถเร็วอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยแล้วก็จากนั้นให้เรายิงประคองรถแค่นั้นนะครับหรือว่าจะใช้พลังวิเศษก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมขอไม่ใช้พลังวิเศษแล้วกันนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันบั๊กนะครับเพราะว่าผมเคยเล่นไปแล้วรอบนึงมันเกิดบั๊กเลยทีเดียวนะครับก็บิ๊กสโมกก็จอดรถเฉยๆไม่ทำอะไรนะครับไม่ขับรถต่อไปด้วยนะครับก็ วิธีการแก้บั๊กก็แค่ให้ตำรวจมายิงให้ระเบิดแล้วก็ค่อยเริ่มใหม่แค่นั้นนะครับแล้วจากนั้นเราก็เจอฉากเท่ๆอีกหนึ่งฉากแล้วนี่อันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้พลังวิเศษมันก็ระเบิดเองได้นะครับเนี่ยนี่อย่างอลังการเลยนะครับแล้วก็หลังจากนี้ก็สามารถใช้พลังวิเศษก็ได้นะครับเพราะว่ามันอยู่จุดที่แบบว่ามันเกิด cutscene ขึ้นมาแล้วนะครับตอนนั้นผมมาใช้ตรงนี้แหละนะครับมันเลยเกิดอาการบั๊กนะครับแล้วก็ให้เราประคองรถแค่นั้นนะครับ CJ ขอยิงถังระเบิดหน่อยละกันนะครับก็เป็นถังน้ำมันนะก็เล่นยิงไปก็งั้นแหละครับเพราะว่าไม่มีศัตรูมาจัดการแล้วนะครับแล้วก็บิ๊กสโมกก็จะจอดรถให้ CJ ลงก่อนนะครับแล้วก็บิ๊กสโมกก็จะขับรถหนีไปเลยนะแต่ว่าก็บิ๊กสโมกก็บอกว่าระวังตัวด้วยนะ CJ เดี๋ยวพี่ขอกลับบ้านไปก่อนละกันนะ แล้วภารกิจนี้นะครับก็คือภารกิจพ่นสเปรย์ทับกราวิตี้ของแก๊งตรงกันข้ามนั่นเองนะครับก็ภารกิจนี้นะครับก็ให้พ่นสเปรย์ถึง100ที่เลยนะครับก็ถ้าไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถไปคลิกดูคลิปนี้ใต้ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวก็จะบอกนะครับว่าจะมีที่ไหนกันบ้างนะครับก็ภารกิจนี้นะครับถ้าทำแล้วนะครับเราก็จะได้เซฟ 100% ด้วยนะครับแล้วก็จะมีรางวัลที่บ้านของ CJ ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับหลังจากผมพ่นสเปรย์ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับผม นี่ครับผมก็บ้าน CJ ก็จะมีอาวุธอยู่ในบ้านครบเลยนะครับผมก็หยิบใช้ได้ทุกเมื่อนะครับแล้วก็ผมขอเซฟก่อนละกันนะครับแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือแก๊งของเรานะครับก็จะมีอาวุธที่โหดขึ้นนั่นเองนะครับก็โหดกว่าพวกแก๊งตรงกันข้ามแล้วนะ